นะครับ ผะไทกรอมเขามีแค่นี้นะครับ เราต้อง ไปเถียงเขาได้แหละเขา ทำให้เราเดือดร้อนมาเยอะแล้วนะครับ เราต้องเถียงเอาส่วนนี้นะครับแม้นไม่ได้ก็อย่างน้อยเราพูดถูกพูดจริงนะครับ ตามหลักฐานในจารึกแล้วจารึกก็ไม่ใช่อักษรของ ของฝ่ายกรอมส่วนนี้ผะไทกรอมตรงนี้แล้วก็จารึกทุกหลักเป็นของสยามเห็นไหมมันมีมันมีเขมรปนลาวก็เขมรสยามลาวสยามนะครับอ่าอันนี้เขา เป็นชนเผ่าที่ เอาภาษา เขมรสยาม เอาเขมรไทยเนี่ยเอามาพูดเป็นภาษากลางเขาก็เลย ยกเลิก ภาษาเผ่าเดิมนะครับก็หลอมเป็น ขอมอังเคิลอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปมั่ว พูด อ่า เขมรสยามไม่ถูกนะครับอ่าเขมรสยามเขาคือไทยนะครับไทยก็คือทุกเผ่าเห็นไหมครับมันไปอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่า เข้าใจเหมือน อ่า จอมพลปมาจากจีนตอนใต้โอ้เรามาจากจีนตอนใต้เห็นไหมเราไม่มียอยักษ์เลยเห็นไหมเห็นไหมครับพอสืบแล้วมันไม่ไม่มีไม่มีเผ่าไทย เมื่อไม่มีเผ่าไทยแล้วจะมาจากตอนใต้ได้ยังไงล่ะเขมรลาวกุยมอญเขาอยู่ตรงนี้ อ่าก่อนอีกอีกส่วนหนึ่งเขาจะไปตั้งหงสา <laughs> เขาอยู่ตั้งแต่น้ำทะเลภาคกลางยังไม่ลดลงนะครับพอน้ำทะเลลดลงเขมรลาวกุยมอญเขาก็ไปอยู่เป็นไทยนะครับเป็นชาวไทยนะครับอันนี้พวก พวกเนี้ยก็หลงนะครับพวก อ่าทั้งนี้ก็ยังเป็นยังเป็นเอกลักษณ์อยู่คือว่าพูดภาษาลาวพูดภาษาเขมรพูดภาษา กุยอยู่นะครับพูดภาษามอญอยู่นะครับแต่ว่าภาษามอญก็ร่อยหรอแล้วเดี๋ยวนี้แถวปากธงชัยก็จะพูดกันไม่ได้แล้วนะครับมันก็แต่อย่าไปน้อยใจเพราะว่า เขากลายไปพูดโคราชภาษาทวารวดีกลางไปหมดแล้วมอญนะครับเหมือนเขมรลาวนั่นแหละนะครับก็มีแค่ส่วนหนึ่งที่เอาไว้เพื่อให้เราสืบค้นนะครับ ต้องขอบคุณที่รักษาภาษาเดิมเอาไว้นะครับพอผมมา มาสืบค้นแล้วเทียบเคียงแล้วมันเป็นภาษาของคนของไทยเราเขาทุกเผ่าทุกเผ่านะครับ ต้องขอบคุณชาวกุยต้องขอบคุณ ภาษาลาวโบราณต้องขอบคุณภาษาเขมรโบราณอยู่ในนี้นะครับภาษากุยภาษาเขมรภาษาลาวโบราณมันเป็นภาษา ตั้งต้นภาษาดึกดำบรรพ์ที่จะมาเป็นภาษาไทยกลางภาษาทวารวดีไม่ใช่ภาษาจีนตอนใต้อะไรตามที่เข้าใจนะครับแต่ว่าเราต้องรับเขาเป็นเครือญาตินะครับอ่าอ่าเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยทางเหนือที่เขาเป็นล้านนานั้นนะ เราก็ให้เขามาเป็นชนชาติไทยร่วมนะครับเดิมทีเขาก็ ในสมัยรัชกาลที่สี่ก็อยากจะให้ คืออยากให้มาร่วมเหมือนเดิมเหมือนสมัยสุโขทัยนั่นแหละครับอ่าเพราะว่าภาษาเชียงใหม่ภาษาล้านนาก็ไม่ใช่ภาษาจีนตอนใต้นะครับมันเป็นปรับไปอีกมันเป็นมันมีภาษา อีสานปนอยู่นะครับมันก็เป็นอีกสำเนียงมันไพเราะดีนะครับอ่า อ่านั่นแหละครับ อ่าแต่ยังไงถึงจะแปลกหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นไทยเหมือนเมืองใต้นะครับเมืองใต้ก็เครือญาติเราเขมรเรากุยมอญนี่แหละครับแขกอะไรมารวมก็เป็นไทยหมดนะครับอ่าตามหลักฐานในจารึกหลักที่หนึ่งเขาก็เป็นบอกว่าเป็นแต่ไทยก็เป็นคนคนไทยด้วยกันนะครับ อ่าต้องแปลให้เข้าใจ อ่าต้องแปล ให้เข้าใจถึงจะพูดได้นะครับอ่าอันนี้ผมก็ พูดแบบไม่มีสคริปต์นะครับ <laughs> ผมอ่านผมเข้าใจแล้วผมก็เอามาอธิบายแบบสนุกๆกันนะครับว่าวันนี้ผมอยากจะวินิจฉัยจอมพลปนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าต้องเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้คุณเข้าใจผิดคุณก็ไปตั้งเป็นชื่อประเทศไทยนะครับแต่เรา ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสยามมันก็ต้องพร้อมใจนะครับต้องต้องเห็นดีเห็นงามต้องมีคะแนนเสียงนะครับอ่ามันดียังไงเราก็อาจจะโปรโมทประเทศ อ่าความดั้งเดิมกลับคืนมาอันที่อื่นเราหลงผิดเพราะว่ามันเป็น คือฝ่ายนามธรรมอาจจะไม่ยินยอมนะครับทำให้ เราไปยึด พื้นที่เดิมได้เสมราชพัตบองศรีสุพลได้ล่ะ แม้เราจะชนะนะครับแต่ว่า เรา เปลี่ยนประเทศมันทำให้เสียความเป็นมงคลก็ได้อีกนะครับเพราะว่า สืบไปแล้วมัน มันเหมือนไม่ให้เกียรติสยามนั่นแหละครับ <laughs> เราไทยทุกคนทุกเผ่าไม่ให้เกียรติสยามเลยนะครับมันทำให้ ทีมงานต้องทะเลาะเบาะแว้งกันแม้ยึดได้ก็ นั่นน่ะมันไปเป็น ฝรั่งเศสเอาไปคืนต้องไปตกเป็นของฝ่ายอังเคิลอีกนั่นแหละครับนั่นมันอย่างเงี้ยคือเราอยู่ได้ด้วย คุณสมบัตินามธรรมด้วยนะครับต้องนึกถึงคุณความดีด้วยนะครับเพราะว่าเราสะสมคุณความดีมาตั้งแต่ สงรุ่นแรกเข้ามาให้เราปฏิบัติธรรมนะครับคุณความดีมันก็ มานะครับถ้าเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นประเทศสยามคืน เราก็ใช้แค่ว่าประเทศสยามรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยถูกต้องเลยล่ะครับเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย นะครับผมแปลแล้วนะครับประเทศสยามรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนะครับก็คือประเทศสยามรวมเลือดเนื้อเป็นของเผ่าทั้งหลายนะครับชาติเชื้อไทยก็คือเผ่าทั้งหลายนะครับเป็น เป็นประชารัฐนะครับอ่าพระไทยของไทยทุกส่วนหมายความว่า เป็นรัฐเอกราชนะครับอ่า พระไทยตัวนี้แปลว่าเอกนะครับแปลว่าหนึ่งนะครับเป็นเป็น อ่าเป็น เป็นเอกพจน์นะครับเป็นคือว่าชาติเชื้อไทยคือเผ่าเขมรลาวกุยมอญจีนแขกยวนอะไรต่างๆนานาฝรั่งฝรั่งอะไร <laughs> ญี่ปุ่นมาอยู่เขาเป็น ชนเชื้อชาติไทย ก็เป็น ประชาประชารัฐอ่า เป็นเป็นประชารัฐผัดไทยของไทยทุกส่วนก็คือว่า เป็นเอกภาพของเผ่าไทยทุกส่วนเห็นไหมครับผู้เออใครเนาะเป็นผู้เป็นผู้แต่งเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย นายพันเอกหลวงเอ่อต้องขอไปสารานุปพันธ์นะครับคำคำร้องนะครับทำนอง พระเจนดุริยางค์นะครับอ่าเห็นไหมครับก็มาจากทำนองประเทศสยามน้ำเทืองเมืองทองแหละครับอ่าเนี่ยทีนี้ ก็แปลอย่างที่ผมแปลเห็นไหมครับคำว่าไทยตัวนี้ ตะไทยก็ได้ตะไทยของไทยทุกส่วนก็ได้อันนี้ไทยตัวนี้เป็น ไม่ใส่ผอพึ่งก็ได้นะครับ แค่ก็ไทยเหมือนไทยนี่นะครับตัวนี้ไทยมีผอพึ่งตัวนี้ไทยมียอยักษ์นะครับเพียงแต่ไทยมีผอพึ่งเนี่ยมันไม่มียอยักษ์ก็เป็น ก็เป็นมีความหมายเดียวกันนะครับแต่ว่ามันมันหมายถึงพหูพจน์นะครับมันเป็นเอกเอกเทศนะครับเป็นเอกเอกราชเอกเทศนั่นแหละครับ ของไทยทุกส่วนของไทยทุกส่วนก็หมายถึงของ ของเชื้อไทยเผ่าไทยทุกส่วนก็หมายถึง ของเขมรลาวกุยมอญนะครับอ่าเพราะว่าเรารวมเผ่านะครับ <laughs> รวมทุกเผ่าอ่าตั้งแต่เรา อ่ามีความเป็นสยามขึ้นมานั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละครับ อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยไทยล้วนไม้รักสามัคคีไทยนี่รักสงบแต่ร่วมไม่ขาดเอกราชนะครับจะไม่ให้เข้าคีสละเลยทุกอย่างเป็นชาติพี่ทุกอย่างเถลิงประเทศไทยทวีพิชัยชีวะก็ถูกต้องนะครับ เถลิงประเทศ อ่า สเลอ่าอ่าอ่าเนี่ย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 เถลิง ทะเลิงเถลิงสยามได้ไหมอ่า เถลิงเถลิง เถลิงสยามชาติไทยอ่า เถลิงอ่าเถลิงสยามชาติไทยทวีมีชัยชโยอ่า นะครับชาติพีชเนี่ยมีแก้แค่นี้เองครับ อ่าอ่าประเทศก็เป็นสยามนะเถลิงสยามนะ เถลิงสยาม อ่า เถลิง สยามประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยก็ได้นะครับตัดเถลิงออกก็ได้ อ่าเพราะว่าชโยมันช่วยนะครับคำว่าเถลิงก็เอาสยามมาใส่ซะสยามประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยแค่นี้เองนะครับเนี่ยสยามมาใส่ตรงนี้แล้วก็ตัดเถลิงออก ก็เนี้ยก็เป็น อ่าใช้ต่อไปเลยเพียงแต่เปลี่ยนแต่ว่ามันจะมีข้อดีในแง่ที่ว่าเราจะมีความสามัคคีกันมากขึ้นเข้าใจในความเป็นไทยมากขึ้นอย่าไปเข้าใจแบบจอมพลปมันมันไม่ถูกนะครับไปไปไปตึกตรองดูนะครับอ่า ไปตึกตรองดูประมาณนี้ครับท่านเรื่องเกี่ยวกับ วินิจฉัยคำว่าทำไม จอมพลปถึง ก็ต้องอ่าอ่าถึงเปลี่ยนเป็นชื่อประเทศไทยแล้วผมมาแปล คำว่าไทยมันไม่ใช่ชื่อชนเผ่าเห็นไหมครับ อ่าดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับไทยสองอย่างนี้ไม่ใช่ชื่อชนเผ่าเลยแต่ว่าเป็นภาษาของเผ่าลาวนะครับเผ่าลาวก็คือไทยร่วมกันก็คืออ่าไทยอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงถ้าเราเขียนใหม่เปลี่ยนประเทศใหม่ ฝ่ายอังเคิลจะเคลมเราไม่ได้นะครับ แล้วความจริงก็คืออักษรไม่ใช่ของฝ่ายอังเคิลนะครับใครจะไป สรรเสริญฝ่ายอังเคิลก็ตามใจนะครับผมไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาเอาทุกอย่าง จากเราไปเขาคิดไม่ดีนะครับเขาคิดไม่ดีเขา เขียนประวัติศาสตร์ให้ให้เกียรติชังสยามนะครับแล้วก็ไป บอกว่าสยามเป็นโจรเป็นอะไรนั่นแหละครับเป็นคนป่าคนเถื่อนมาจาก ภูเขาอันไตบ้างมาจากจีนตอนใต้บ้างแล้วไม่ใช่นะครับเรามีความเป็น อารยธรรมของเรา ซึ่งแบ่งให้ฝ่ายอังเคิลเขาเขาไม่ยอมรับก็ตามใจเขาก็เลยกลายเป็นแบบนั้นแหละครับเขาเลยเป็นชนเผ่าที่รวมกันโกหกตอแหลไปในระดับโลกนั่นแหละครับ วันดีคืนดีก็มาทำลายล้างทุบทำลายฆ่ากันตายนับล้านนะครับ มันไม่เห็นน่าชื่นชื่นชูตรงไหนใคร ที่ไปบางท่านก็เข้าไปเรียนใน